เปาเปาวลี ลูกสะใภ้คนโปรดอย่างป๋ากิ๊กและก็เตรียมเปลี่ยนเกษียณที่สุพรรณบุรี เกษียณที่อยู่ที่สุพรรณบุรีเป็นบ้านเกิดของเปาวลีลูกสะใภ้คนโปรดปิ๊กทำเอาเวเกษียณกว่าสามไร่และเป็นเวลาเกือบสี่สิบปีที่อยู่โมเมนต์อยู่ในวงการบันเทิงยาวนานอย่างป๋ากิ๊กนั้นก็เกษียณเจริญกิจนั้นถือว่าโจป๋ากิ๊กนั้นซึ่งล่าสุดก็เปิดใจในรายการโต๊ะหมูแหม่มและก็ว่าจะเตรียมย้ายครอบครัวที่อยู่ที่สุพรรณบุรีและพร้อมกับบุกมือลาวงการบันเทิงและกับบทบาทในการเป็นคุณพ่อของ นะครับแต่ก็ไม่เกิดไม่กดดันเรื่องลูกแต่ซึ่งตอนนี้เขาก็คงพยายามอยู่เพราะว่าเราก็ตั้งใจและวันแรกวันแรกที่แต่งงานแล้วแต่เราก็อยากจะมีร้านซึ่งตอนนี้กำลังจะพยายามจะขับครอบครัวแต่ทำบุญที่บ้านสุพรรณบุรีแต่เขาเคารพทั้งทั้งสองครอบครัวแต่การที่จะพยายามอยู่ในสุพรรณบุรีนั้นเราก็จะบอกเลยว่าเขาก็ตัดสินใจที่จะอยู่นั้นสุพรรณบุรีที่เปานั้นก็เอ็ดก็ต้องเลือกว่าอยากจะมีบ้านอยู่ที่ไหนแต่เขาก็จะเลือกชีวิตของเขาเองเพราะว่าเขาอยากจะเป็นและหรือว่าจะเป็นเขาต้องไปสุพรรณบุรีณสนามพ่อเขานั่นเองหลังจากนั้นเขาก็ไปซื้อที่ดินและที่จับอยู่ที่ประจันแม้ว่าเขาจะชอบในการอยู่ที่ไหนก็เลือกที่จะทำอะไรก็คิดแต่ว่าเราก็มีความสุขไหมถ้าเกิดฝืนจะต้องมีความสุขเพื่อลูกเมียมันก็ไม่ได้แต่คนเราก็ต้องอยู่บนพื้นที่ของความสุขเพราะว่าถ้าวันหนึ่งและเส้นมันก็มัดวัดไว้ขนาดนั้นก็ขึ้นมามันก็ดีกว่าการตีกันเหมือนเดิมแต่เพื่อนบ้านก็ปลายชีวิตก็อาจจะไปอยู่ที่สุพรรณบุรีเพราะว่าความสุขของเราคือการที่ได้อยู่กับลูกซึ่งเราตั้งใจการเก็บอยู่อายุในวงการบันเทิงมาหกสิบห้าปีแล้วละบ้านหลังนี้ก็คือที่วัดเจดีย์ที่สุพรรณบุรีที่เกินเป็นที่ดินตั้งแต่เดิมของคุณแม่เนื้อที่ประมาณสาม สามไร่แต่บ้านชั้นเดียวแต่คุณพ่อกับคุณแม่อาศัยอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ปีแล้วทางด้านตกแต่งเทียมเป็นเรียบร้อยแล้วเรียบแต่เอาไว้สำหรับพักผ่อนส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่ในสวนซึ่งก็มีทั้งโรงโรงเรียนและเลี้ยงสัตว์แต่เช่นแกะและเอาไว้และขายพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์และส่วนปลูกผักและก็บ่อเลี้ยงปลาที่ห้องครัวที่นอกบ้านและทำเอาที่พักพิงเล็กๆเอาไว้กับให้คุณแม่ทำกับข้าวและเป็นพื้นที่สำหรับกินข้าวและถ่ายคอนเทนต์และช่วยกันดูแลโปรเจกต์ในแสดงแสดงธรรมชาติซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแม้จะเป็นชีวิตธรรมดาแต่ก็วิวหลักล้านเลยก็ไปแล้ว